สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผมสำหรับคลิปนี้แซมมี revo ยอดนิยมมาแนะนำสองคันนะครับ ทั้ง สอง คันนี้นะครับ เป็น revo Double Cab ยกสูง เกียร์ออโต้นะครับ นี่เกียร์อัตโนมัตินะทั้ง สอง คันนะ ทั้ง สอง คันนี้ ปี สองพันยี่สิบ เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ดีเซลนะครับ รุ่น Mid นะครับ รุ่นรองท็อปนะครับ สวยงามนะครับ ไมล์บอกเลยว่าเลขไมล์น้อยมากๆนะครับ เลขไมล์ไม่ข้าม ห้าหมื่น นะครับ สวยๆเลยนะะดูนี่นะ ตัว Mid เนี่ยจะได้กล้องถอยจากโรงงานนะครับ ได้ในส่วนของไฟตัดหมอก แอล อี ดี ได้ไฟหน้า Daytime Running Light นะ มาเดี๋ยวบอกเลขไมล์ก่อนเลยนะครับ เจ็ดสี่หกห้า คันนี้นะครับ เลขไมล์ สี่หมื่นแปดพัน กิโลเมตร เจ็ดสี่หกสอง เลขไมล์ สามหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับ ขายราคาเท่ากันนะครับ ห้าแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับผม ซื้อสดไม่มีบวก VAT นะ จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะ มาเริ่มจากเจ้าคันนี้ก่อน เจ็ดสี่หกห้า นะ สวยๆ มา เริ่มนะครับดูไฟหน้าสวยๆ นะ ฝนมันตกอยู่นะครับ เนี่ยก็เลยอาจจะเป็นนิดนึง นี่นะ นี่ ไฟเลี้ยวไฟหน้า เดทง daytime แอล อี ดี ทั้งหมด ตัดหมอกก็ แอล อี ดี อันนี้เขาเรียกว่าหน้าหมูป่าแล้วนะครับ หน้าหมูป่านะหม้อหม้อเดิมนะครับ หม้อหม้อเดิมเลย หม้อน้ำเดิม ดูเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ สวยมากนะครับ เดี๋ยวดูฝาเฝอชัดเจนนะครับ รอยอาร์คสติกเกอร์อยู่เห็นไหมสติกเกอร์ใสๆ ดูกลมๆคมๆนะครับนะดูหัวน็อตสวยมากเห็นไหมตัว L ชัดเจนนะครับ ดูห้องเครื่องสวยมากนะครับ สติกเกอร์มอกต่างๆ แผ่นเพจ September ปี สองสิบ นะครับดูแก้มเนี่ยแก้มสวยมากโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะ นี่ดูคานเคิร์นสวย นี่ฐานแบตเตอรี่สวยเนี่ยคานไม่เงาเลยเห็นไหมน็อตน็อตสีดำนะ ตัว L ชัดเจนเนี่ย mark อะไรต่างๆน็อตดำนะครับหม้อน้ำเดิมนะครับ ตัว R สวยๆเลยนะไล่มาอ่ะนี่อ่ะดูตัว R ชัดเจนนะหัวน็อตสวยโลโก้โตโยต้าสวยงาม ปั๊มลมเบรก เอ บี เอส ต่างๆ สวยๆนะนี่ดูคานเนี่ยน็อตสวยนะครับอ่ะเดี๋ยวปิดก่อนไล่ไปทีละคันนะครับอ่ะอืมนี่นะ ยางยี่ห้อกู๊ดเยียร์นะครับแม็กขอบสิบเจ็ดนิ้วปีสองพันยี่สิบสามนะ ดูสวยไหม สวยนะ มา เดี๋ยวไล่ไปเรื่อยๆนะภายในเป็นเบาะผ้านะ ยังไม่ขาดนะยุบเฉยๆยังไม่ขาดนะยังไม่ขาด กุญแจรีโมทครบๆนะครับ มาดูเลขไมล์ก่อน สี่หมื่น แปดพันสามร้อยสิบสาม กิโลเมตรที่ใช้งานไป สี่หมื่นแปดพัน นะครับผมแก้มสวยนะอ่ะดู มาก่อน อึ๊บโอ้โหแน่นมาก อ่อย มันมันแน่นอย่างเงี้ยเนี่ยอ่ะดึงดูอ่ะ นี่ สวยๆนะครับ อ่ะ อ่ะดูนี่อ่ะนี่เห็นไหม นี่ตะเข็บต้องเป็นแบบนี้นะนี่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 แบบนี้คือเดิมๆประตู ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุนะครับสวยนะ อืม สวยๆสติกเกอร์สวยๆเลยนะครับไม่มีรอยแกะไม่มีสีพ่นเข้ามาพลาสติก ไม่แตกนะครับผม อ่ะ ดูหน้าจงหน้าจอหน้าจอนะระบบสัมผัสนะครับมาพร้อมกล้องถอยนะครับ นี่อันนี้คือจากโรงงานนะ แอร์ก็เป็นแบบมาตรฐานนะครับ สำเนารถนะปีสองสิบนะครับสองพันยี่สิบนั่งสองตอนท้ายบรรทุก ดีเซลหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับ ลำดับที่หนึ่งเหมือนเดิมครับ อาคเนแคปิตอลนะ ภาษี แปดพัน บาทนะครับถ้าซื้อในนามบุคคลธรรมดาก็เหลือ สี่พัน บาทนะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน นะครับก็อันนี้ก็เป็นมาตรฐานปกตินะครับไม่มีอะไร นะครับแอร์แบ็กสองลูกนะครับผม ด้านข้างก็พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะครับเซ็นทรัลล็อกนะ มามาดูต่อโครงสร้างต่ออ่ะเห็นไหมสวยนะ ดูโครงสร้างเขาสวยมากเลยนะเห็นไหมไล่มา เม็ดอาร์คอะไรครบๆเลย อ่ะ ครบๆนะครับ สวยๆ แล้วก็ในส่วนของตัว รูปกระบะเห็นไหมอ่ะเอาน้ำออกก่อนชัดเจนนะครับนี่ รอยอาร์คต่างๆเห็นไหมนี่นี่รอยอาร์คอยู่นี่นี่นะต้องมีนะเห็นไหม สวยๆนะรอยอาร์คสวยๆนะครับผมมา นี่ มาเดี๋ยวลองมุดดู ข้างล่างนิดนึงนี่ ดูดีนะ นี่ มาเดี๋ยวรอดูด้านท้ายนิดนึงไฟท้ายนะครับ จากโรงงานเลยนะครับแล้วก็ ด้านท้ายสวยๆเลี่ยมๆนะ ดู ตะเข็บนะด้านซ้ายก่อน นี่เห็นไหมสองจุดที่แซมเคยบอกนะอันนี้หนึ่งจุด แล้วก็ สี่ แอล แล้วข้างล่างสองจุดชัดเจนนะครับต่อ สองจุดอันนี้ สองจุด หนึ่งจุด สี่ อาร์ แล้วก็ข้างล่างสองจุดนี่ต้องเป็นแบบนี้เดิมต้องเป็นแบบนี้นะ จากโรงงานต้องเป็นแบบนี้นะครับ นะ อ่ะมาดูกระบะท้ายอีก นี่นะสวยงามนะเห็นไหมกระบะท้ายสวย นี่นะ นี่สวยงามนะ โครงสร้างสวยมากบอกเลยนะครับ อ่ะดูมาเห็นไหมสวยๆนะปึ๊บอืมนี่ สวยงามนะอืมประตูฝั่งคนนั่งก็ไม่เคยถอดไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเหมือนกันนะครับเห็นไหมกรประตูสวยๆนี่เห็นไหมนี่ชัดเจนนะแบบนี้นี่นี่เห็นไหมหัวน็อตสวยๆนะอ่ะอ่ะนี่เนี่ยเนี่ยเหล็กประกบกันต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับถ้ามันปูดๆออกมาเนี่ยแสดงว่ามีการเชื่อมมีการโป๊มาแล้วเห็นไหมข้างในยังมีรอยอาร์คอยู่เลยนะครับดึงอีกดึงให้หมดอ่ะนี่นะสวยงาม แก้มเกิมสวยแอร์แบ็กสองลูกมาตรฐานนะครับ เดิมล้านเปอร์เซ็นต์นะครับไม่มีประเด็นอะไรเลยนะครับผมคันนี้เลขไมล์สี่หมื่นแปดพัน ต่อมามาดูไมล์น้อยครับ สามหมื่นหนึ่งพัน เจ็ดสี่หกสอง นะเลขไมล์ สามหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรมามาดูก่อนฝาก็เป็นลักษณะเหมือนกันเป๊ะนะครับสีห้องเครื่องเป็นสีรองพื้นนะครับไม่ได้เคลือบแลกเกอร์ไม่เงารอยอาร์คสติกเกอร์นะเห็นไหมดูนี่นี่เห็นไหมเนี่ยแก้มเกิมสวยห้องเครื่องสวยงามนี่เห็นไหม September ปีสองศูนย์ดูแก้มอ่ะเนี่ยแก้มสวยนะเห็นไหมแก้มสวยงามเลยคานไม่เงานะครับคานไม่เงาฐานแบตเตอรี่ไม่สนิมเนี่ยสวยเนี่ยหัวน็อตดำสนิทเลยตัว L นะครับเนี่ยสวยนี่นี่นี่สวยงามนะโตโยต้าชัดเจนนะ mark อะไรต่างๆตัว R อ่ะให้ดูนะครับดูหัวน็อตเนี่ยสวยเห็นไหมแก้มก็สวยนี่เห็นไหมโตโยต้าหัวน็อตสวยนะเนี่ยตัว R เห็นไหมเนี่ยคือตัว R เห็นไหมสวยๆนะหน้าก็เดิมๆนะครับอืมอืมนี่นะมาดูยางคันนี้นิดนึงยางคันนี้ยี่ห้อดันลอปนะถ้าเป็นตัวนี้ยี่ห้อดันลอปโอ้คันนี้ได้ยางใหม่ปีสองพันยี่สิบสี่นะครับสัปดาห์ที่สิบห้านี่ยางใหม่กว่านะมาดูโครงสร้างตัวถังนิดนึงนะเหมือนกันเบาะผ้าแผงข้างผ้านะครับพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าเหมือนกันกุญแจรีโมทครบสองชุดเหมือนกันพวงมาลัย multifunction คันนี้เลขไมล์เพียง สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับไมล์น้อยมากนะแก้มสวยงามนะอ่ะไล่ดูนี่ก็สวยเห็นไหมนี่ก็สวยนะครับอืม อ่ะมาดูด้านข้างหน่อยนี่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 แบะออกมาเลย นี่เห็นไหม สวยนะเห็นไหมสวยงามนะ ซอกประตูต่างๆสวยนะครับซอกสวยกรเกินสวยสติกเกอร์ไม่มีสีพุนแลบไม่มีรอยแกะนะครับ มา ปึ๊บ ปึ๊บมาดูต่อเห็นไหม ไล่มาเลยไล่มาเลยนะ สวยๆเลยนะครับมา นี่ เบาะเนี่ยเดี๋ยวพอไปฟอกก็ก็ขาวแล้วสวยเลยนะครับสะอาดเดี๋ยวเก็บงานที่สะโพกหลังขวาให้นะแล้วก็ดู นี่ชัดเจนนะครับลูกกระบะท้ายแบบนี้ลูกกระบะท้ายนี่ นี่นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะ โอเคมา อ่ะดู ดูช่วงลงช่วงล่างหน่อยนะนี่นะ นี่ ด้านท้ายคันนี้ก็สวยนะครับ สวยเหมือนกันอ่ะให้ดู นี่แม็กไลเนอร์โตโยต้านะ อ่ะให้ดูเนี่ยเหมือนกันเห็นไหมสองจุด อันนี้ หนึ่งจุดสี่ อาร์ แล้วก็ด้านล่างสองจุดไล่มา อ่ะไล่ข้างล่างก่อน สองจุดสี่ แอล หนึ่งจุดแล้วนี่สองจุดนะเห็นไหม เป๊ะนะครับท้ายเดิมๆแบบนี้นะ มา นี่เดี๋ยวเก็บงานตัวสะโพกหลังซ้ายด้วยเช่นกันนะครับ อ่า อ่าเห็นไหม สวยงามนะรอยอาร์ชัดเจนนะครับ สวยงามมาไล่มานี่ นะ อ่า นี่คมคม เม็ดสปอตคมคมนะ อ่ะ ดูซอกประตูต่างๆสวยนะเห็นไหม นี่ซอกสวยไหม อ่ะไล่มานี่เนี่ยเราไล่มาเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ย พอเราเอานิ้วลูบไปเนี่ย เห็นไหมมันจะรู้สึกสะดุด เนี่ยแล้วก็ดู เหล็กประกบกันแบบนี้นะ เห็นไหมนี่เนี่ยสวยงามนะ ต้องใช้คำว่าสง่างามดีกว่านะนี่ เดิมทั้งสองลำนะครับก็ลองดูนะครับใครสนใจ อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมคันไหนก็โทรมาหาแซมได้เลยนะครับ เบอร์เดิมนะครับโทรมาเลยเบอร์เดียวรู้เรื่องที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สองนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะ Revo Double Cab ยกสูงเกียร์ออโต้นะครับรุ่น Mid ตัวรองท็อปปี สองพันยี่สิบ คันนี้เลขไมล์ สามหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับส่วน อีกคันหนึ่งเลขไมล์ สี่หมื่นแปดพัน กิโลเมตรขายราคาเท่ากันนะครับ ห้าแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับผม อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็โทรมาตามเบอร์ที่ทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอชุดนี้นะครับผมสองคันนี้จอดอยู่ที่โกดังบางนาตราดนะครับ ยังใครสนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะครับโอเคคลิปนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสองคันสองคันนี้ไปแล้วทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ